สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะคลิปนี้นะคะมาพบมาพอกับเซียนส่อง เช้าวันหวยออกนะคะ วันนี้มาถึงมาฮอดแล้วสำหรับ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หลังสี่โมงแลงเมื่อนี้ก็จะได้รู้แล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่เออสิเป็นจังไดนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ยังพอมีเวลาให้ เอฟ ซี ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้เอาตัวเลขได้หาแนวทางไปหยิบไปจับกันอยู่เนาะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของเซียนโคราชมาฝากค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนโคราชนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เซียนส่องได้ถาม เอฟ ซี ไปเนาะอยากได้บ่สนใจบ่สำหรับแนวทางไทยของเซียนโคราช เพราะว่าฝีมือของเซียนโคราชนี่นะคะ ถ้า เอฟ ซี ได้ยินในช่วงเอ่อเลขลาวเนาะเออจันทร์พุธศุกร์นะคะพา เอฟ ซี โชค เอฟ ซี มันมานับบ่ถ้วน ก็เลยคิดว่าช่วงนี้ดวงของเซียนโคราชกำลังมาแรงนะคะเซียนส่องก็เลยถาม เอฟ ซี ว่าอยากได้บ่สำหรับไทยสันดีคอมเมนต์กันกระหน่ำเลยนะคะว่าอยากได้ขอแน่นะคะเซียนส่องก็เลยไปขอกับเซียนโคราชมาให้แล้วคุณพ่อคุณแม่ได้มาแล้วนะคะ ตัวเลขน้อยน่าสนใจเออบอกบนเป็นบนนะคะ แยกบนให้พร้อม แยกล่างให้พร้อม จังใดก่อนเฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะไผเข้ามาเบิ่งใหม่นะคะ ยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งกะ ฝากกดไว้นำแน่เนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อค่ะอ่ะเว้าถึงมื้อนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอัดหนักอัดเต็มนะคะก่อนเที่ยงนี้นะคะ คลิปสิหลายแน่เนาะคลิปนี้ของเซียนโคราชนะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามคลิปถัดไปนำแน่นะคะ ที่เด็ดในเช้าวันหวยออกเนี่ยเออมีหลายที่เด็ดเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นผู้เฒ่านำโชคนะคะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้สิพาโทรสัมภาษณ์เนาะและก็มีแนวทางโค้งสุดท้ายของเซียนเล็กอุบลนะคะ แล้วเซียนส่องได้โตดีโตเด็ดมากคุณบอกคุณแม่ เป็นเลขลับกองสลากว่าสั่นสามตัวหางเดียวแค้นๆว่าสั่นเด้เออเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะส่งแนวทางตัวเลขสามโตตรงๆมาให้บอกว่าถืกมาสองงวดติดแล้วคุณพ่อคุณแม่คะโอ้ยมื้อนี้คือมีแต่ที่เด็ดแต่บัดนี้ เพราะฉะนั้นอย่าฟ้าวตัดสินใจเด้อถาเบิ่งเซียนส่อง เอาคลิปเอาแนวทางมาฝากก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่อยตัดสินใจเนาะสิฟ้าวเฮ็ดลงให้ก่อนเที่ยงมื้อนี้นะคะ สีได้ท่านทวงที่อะว่าวลายยายห้างนะคะเบิงตัวเลขแนวทางของเซียนโคราชกันแล้วกันค่ะ สำหรับแนวทางของเซียนโคราชนะคะในงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนะคะเดี๋ยวเซียนซองขออนุญาตเขียนนะคะแผนกล้องนะคะเขียนให้คุณพ่อคุณแม่เบิงก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้แคปอีกที่นึงเนาะใครอยากจดจดตามได้เลยนะคะเดี๋ยวเซียนซองจะเขียนแล้วก็อ่านให้ฟังพร้อมนะคะ แนวทางของเซียนโคราชสำหรับเลขไทยนะคะเอ่อเซียนซองขอตัวเลขไปเนาะเซียนโคราชบอกว่า งวดนี้มั่นใจเพราะยังตีงวดเมื่อกี้นะคะถือหกสามบนตรงๆเด้อเซียนซองฝากบอก เอฟ ซี น้ำแน่นะคะห้าเป็นการเพิ่มความมั่นใจเนาะเออแต่ว่างวดเมื่อกี้นะคะเซียนซองบ่ได้เอาแนวทางไทยเพิ่นมานำเสนอเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องว่า ใจคือบ่เห็นลงคลิปปฏิว่าอีกละเนาะเออต้องสารภาพว่าหนูบ่ได้เอาแนวทางเพิ่นมาลงนะคะเพิ่งเอามาลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะ อ่า ดูชุดบนก่อนค่ะ สำหรับชุดบนนะคะ เด่นไปที่ เจ็ดรองศูนย์ค่ะ เด่นเจ็ดรองศูนย์ จับคู่มานะคะโอ้มีฝากหลักร้อยมาด้วยนะคะหลักร้อยของเซียนโคราชก็ไม่ธรรมดานะคะคุณพ่อคุณแม่ถ้าใครที่ติดตามเลขลาวอยู่เนาะฝีมือการคำนวณหลักร้อยกะค่อนข้างแม่นยำนะคะ ศูนย์ สี่ หกหลักร้อยมีเลขศูนย์เลขสี่เลขหกค่ะ เน้นไปที่เลขศูนย์ค่ะหลักร้อยรัฐบาลไทยมือนี้นะคะฝากสามโตมาหนึ่งหางแค้นๆนะคะล่อลุ่นไปพร้อมๆกัน สามตัวหางเดียวนะคะของเซียนโคราชก็คือ ศูนย์ เจ็ด สี่ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ จับคู่มา จับคู่บนมาให้แค่สามคู่สามหางค่ะ มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะ นี่คือคู่บนเด้อคุณพ่อคุณแม่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่ศูนย์นะคะก็คือตัดออกจากเลขสามตัวที่เพิ่นฟันมาหาละเนาะ บาทที่นี้มาเบิ่งในส่วนล่างค่ะ ล่างเด่นไปที่หนึ่ง แล้วก็สามนะคะให้โตวิ่งโตเด่นมาสองโตเลขหนึ่งกับเลขสามแต่ว่าเน้นหนักไปที่เลขสามค่ะ เด่นมากคือเลขสามเนาะ จับคู่นะคะล่างมาสี่คู่สี่หางนะคะ มีหกหนึ่ง หกสาม เก้าหนึ่ง เก้าสาม ค่ะ นี่ มีแค่นี้ดีคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนโคราชนี่ตัวเลขน่าสนใจพอสมควรนะคะฝีมือการคำนวณเพิ่นบ่ธรรมดา คัดมาให้เน้นๆเลยนะคะเอาเบิ่งตัวเน้นเนาะบาดนี้บนเน้นเด่นเจ็ดนะคะหลักร้อยคือศูนย์ อ่าจับคู่บนเน้นไปที่เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ส่วนเลขล่างนะคะเด่นสาม จับคู่ฟันเน้นสองหางแค่นๆนะคะเซียนโคราชเน้นไปที่เลขหกหนึ่งแล้วก็เลขหกสามค่ะ นี่ เท่านี้เลยนะคะเซียนซองรู้สึกว่ามันแขนอยู่นะคะรู้สึกว่าตัวเลขนะคะน้อยน่าสนใจเนาะอ่าถ้าสิมัดร่วมเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่แยกบนแยกล่างนี่เนาะ บนสามหางล่างสี่หางนะคะร่วมแล้วงวดนี้นะคะหนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดเซียนโคราชนะคะให้เลขจับคู่มาแค่เจ็ดคู่เจ็ดหางเท่านั้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ฝีมือของเซียนโคราชนี่เนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งเซียนส่องอยู่ตลอดติดตามมาตลอดจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นอยู่มื้อวานนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่กับพา เอฟ ซี โชคหมานนะคะ เลขเล่าที่เพิ่นปล่อยมานะคะเขาโตเน้นนะคะเอ่อสี่เจ็ดตรงๆเลยนะคะเพิ่นให้มาเนาะเลขมันออกหกหกสี่เจ็ดนั่นน่ะ เซียนโคราชเน้นสี่เจ็ดเมื่อวานนี้นะคะเข้าโตเน้นเต็มๆนะคะคิดว่าหลายท่านหลายคนคือสิโชคหมานนำเซียนโคราชอยู่ดอกเมื่อวานนี้ฮะมื้อนี้กะหวังอีกนะคะหวังว่าสิพา เอฟ ซี โชค เอฟ ซี มาในรัฐบาลไทยอีกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่ามักคู่ใดลองเลือกเบิ่งตัวใดเป็นตะคือบอกคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่ หาอยากไปหยิบไปจับนำคือกันซั่นดิเออ เอคือมีสี่เจ็ดที่จริงแล้วนะคะเซียนโคราชปล่อยมาให้เซียนส่องตั้งแต่ก่อนเลขลาวสิออกดิคุณพ่อคุณแม่เพิ่นให้เลขลาวอ่าให้เลขลาวมาทางไลน์เนาะหนูก็เลยถาม ว่าเซียนโคราชมีรัฐบาลไทยปล่อยบ่จ้าหนูเลยถามไปจังซี่นะคะเพิ่นก็ส่งมาให้ปั๊บแป๊บโลดบังเอิญมากๆนะคะมาตรงกันอีกปกติแล้วนะคะไทยกับลาวนี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ถ้าลาวออกก่อนนี่บางเทื่อไทยแลนตามลาวนะคะเมื่อวานนี้เลขลาวออกหกหก สี่เจ็ดเนาะเป็นไปได้ไหมสี่เจ็ดนี่จะมาหลอกหลอนเราที่ไทยอีกไหมก็มาลุ้นกันนะคะสี่โมงแรกนี่ก็สิได้รู้แล้วล่ะเนาะอ้าวโอเคนะคะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับแนวทางของเซียนโคราชนะคะในคลิปนี้ฝากเอาไว้พิจารณานะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะต่อไปนะคะไปตามต่อสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะเช้าวันหวยออกของพ่อสุระนะคะหรือว่า ผู้เฒ่านำโชคนั่นเองนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขออำนวยอวยพรอวยชัยนะคะอวยพรกันทุกคลิปโลดมือนี้เพราะว่ามันเป็นมือเฮงนะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนโชคโชคมานมานนะคะ และก็ขอให้อ่าขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมรับฟังค่ะ คอยกดไลค์คอยกดแชร์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเนอะคุณพ่อคุณแม่ มือแรงนี้เตรียมเฮดังๆไปพร้อมๆกันนะคะ รวยรับทรัพย์เนี่ยรวยยกช่องวสันโอ้ยมือนี้รวยแท้ๆนัวเนี่ยต้องมีสำนักใดแตกสามโตเอ้ยเออเอาบ่สามก็ได้สองคู่บนสองคู่ล่างก็ได้ดอกเออถือทุกสำนักก็แห้งดี คุณพ่อคุณแม่ตามไผสิได้โชคได้หมานกันเนาะคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจังใดเฮ้าไปพอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ